ครับ สวัสดีครับที่ทุกทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ได้รับชมอยู่นี้นะครับ ก็คือเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ คนที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับ เป็นคนที่กลับมาซ้ำนะครับ รอบที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับ ความรู้สึกดีๆนะครับ ขออนุญาตให้แนะนำตัวเป็นชื่อเล่นครับ
สวัสดีครับผมดิวนะครับผมวันนี้ก็มาสักลายมือเศรษฐีกับหมอปุญเป็นครั้งที่สองแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ตั้งแต่ช่วงสักไปสักไปกี่ปีแล้วครับ
เอ่อจากครั้งแรกเนี่ยประมาณเกือบสองปีแล้วครับผมวันนี้ก็ได้เลิกโอกาสดีก็กลับเข้ามาซ้ำอีกรอบนึงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากสักไปครั้งแรกนะครับก็ชีวิตดีขึ้นจากที่เราไม่เคยมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาหาเงินยากมากตอนนั้นน่ะแต่ว่าพอมาสักลายมือปุ๊บก็มีการเปิดดวงครับแล้วก็เงินเนี่ยเข้ามามากขึ้นไม่ว่าโชคลาภอะไรก็มีเพิ่มเข้ามาครับไม่ขาดสายเลย
โอเคครับ ก็คือมันปรับเปลี่ยนในเรื่องของโชคลาภเข้ามาในเรื่องของการงานของเราด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็การการงานที่มันปรับเปลี่ยนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
พิมอยากให้ฝากถึงคนที่เขากำลังรับชมคลิปนะครับ ที่กำลังเหมือนเพิ่งเปิดมาดู
อืม
นะครับ
ได้ครับก็สำหรับใครที่กำลังคิดอยู่นะครับว่าเอ่ออยากจะสักลายมือเศรษฐีหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมในส่วนของความปังไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานทุกด้านนะครับก็หลายๆคนอาจจะมีความชะล่าใจอยู่ว่าสักมาแล้วจะดีไหมหรือว่าทำมาแล้วเนี่ยจะเหมาะกับเราหรือเปล่าผมบอกเลยว่าทำมาแล้วดีแน่นอนครับเพราะว่าที่นี่ของแท้แล้วก็ของจริงครับผม
ครับ สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เป็นสะพานบุญให้กับหลายๆคนเป็นรีวิวนะครับให้คนที่เขากำลังติดตามหมอปุญอยู่นะครับ
ครับ
และเพิ่งเปิดมาพบเห็นคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณดิวครับ
ยินดีครับ
ที่ ผ่านเรื่องราวดีๆ ผ่านทางคลิปนี้นะครับและรวมอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ